เราเคยเจอกันไหมคะ คนที่แบบ ไม่ได้หน้าตาสวยหล่ออะไรมากมาย แต่ มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเรา
ครับครับ เคยเจอครับ
ทำให้อยากเข้าไปคุยอยากอยู่ใกล้ๆ
อ่า
มันเป็นเสน่ห์ที่แบบไม่ได้มาจากหน้าตาเป๊ะๆเลยนะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นพลังงานบางอย่าง
ใช่ๆ พลังงานดีๆ ที่ออกมาจากข้างใน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ อิงจากวิดีโอใน YouTube ช่องขายไอเดียพัฒนาตัวเองนะคะ
อ๋อครับ
เขามี 5 วิธีสร้างเสน่ห์แบบง่ายๆ แต่ เขาว่ามันได้ผลดีแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ
น่าสนใจครับ
เราจะมาเจาะลึกกันว่าไอ้เจ้าพลังงานที่ว่าเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง
เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยครับ เพราะมันมองข้ามเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ไปเน้นสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่า
อืม
คุณภาพข้างในที่ทำให้คน เชื่อมต่อกันได้จริงๆไม่ใช่แค่ชอบเพราะหน้าตาดี
อืม
แต่เป็นความรู้สึกแบบสบายใจ อบอุ่นเวลาอยู่ใกล้ๆเขา
ใช่เลยค่ะ มันยั่งยืนกว่าจริงๆ วิดีโอเขาสรุปมา 5 ข้อ ข้อแรกเนี่ยเขาพูดถึงการยิ้มด้วยสายตา
อืม
อันนี้ไม่ใช่แค่ยิ้มปากกว้างๆนะคะ จะเป็นการยิ้มที่ส่งมาจากข้างในจริงๆ เขาเรียกว่า Duchenne Smile มั้งคะ
ครับครับ Duchenne Smile
ที่กล้ามเนื้อรอบดวงตามันทำงานด้วยทำให้แววตาดู อบอุ่น จริงใจ มันเกิดได้ยังไงคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม
ได้ครับ คือมันเกิดจากการที่เรามองเห็น แล้วก็ยอมรับความเป็นมนุษย์ในตัวอีกฝ่ายนะครับ
อ๋อ ความเป็นมนุษย์
ใช่ครับไม่ใช่แค่มองผ่านๆ แต่เห็นตัวตนเขาความรู้สึก หรือบางทีก็ความเปราะบางในตัวเขา
ค่ะ
พอเราเชื่อมโยงกับเขาในระดับนั้นได้เนี่ยรอยยิ้มที่ออกมามันก็จะสะท้อนความเข้าใจ ความรู้สึกดีๆ ผ่านสายตาไปเลย
อืม
ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อปาก มันเลยดูจริงใจมีพลังดึงดูดมากกว่ายิ้มตามมารยาททั่วไป
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนสื่อสารกันลึกกว่าคำพูด พอมองเห็นความเป็นคนในตัวเขา เราก็ยิ้มให้จากใจจริง ทีนี้ข้อ 2 ค่ะ การฟังให้เป็น อันนี้เหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริงๆ ยากไหมคะ
ยากจริงครับ ยากเลยล่ะ เพราะส่วนใหญ่คนเรามักจะฟัง รอจังหวะพูดแทรก หรือไม่ก็ฟังเพื่อจะตอบโต้อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่การฟังที่เป็นเสน่ห์เนี่ยคือการฟังเพื่อเข้าใจจริงๆ
ฟังเพื่อเข้าใจ
ครับ ไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่พยายามจับความรู้สึก หรือสิ่งที่มันอยู่ลึกลงไปกว่านั้นด้วย การที่เราตั้งใจฟังใครมากๆ ไม่ตัดสินเขาเลยเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะ ที่จะเปิดใจ แค่เราฟังแล้วก็ตอบรับง่ายๆ เช่น อืม เข้าใจเลย หรือพยักหน้าเฉยๆเนี่ย
อืม
แค่นี้ก็สร้างความรู้สึกดีมากๆแล้วครับ เหมือนเราให้พื้นที่ปลอดภัยกับเขา ให้เขาได้เป็นตัวเอง
เหมือนให้ของขวัญเขาเลยนะคะ คือการให้ความสนใจแบบเต็มร้อย ซึ่งหายากในยุคนี้
ใช่ครับ หายากมาก
ทำให้การฟังเก่งเนี่ยกลายเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งกว่าพูดเก่งอีกนะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ มีเป้าหมายและรักในสิ่งที่ทำ อันนี้มันเกี่ยวกับพลังงานที่แผ่ออกมายังไงคะ
อ๋อคนที่มี passion นะครับ หรือมีสิ่งที่รักมากๆ แล้วก็มุ่งมั่นทำมันอย่างมีความสุขเนี่ย เขาจะมีพลังงานบางอย่างเปล่งประกายออกมาเลย
ค่ะ
เหมือนคนที่มีความสุขจากข้างใน ไม่ได้มองหาใครมาเติมเต็มส่วนที่ขาด แต่พร้อมจะแบ่งปันพลังบวกนั้นให้คนอื่น
นึกภาพออกเลยค่ะ
ลองนึกภาพคนกำลังจดจ่อกับงานศิลปะ หรือครูสอนดนตรีที่แบบมีความสุขเวลาเห็นศิษย์เก่งขึ้น
ค่ะค่ะ
พลังงานแบบนี้มันดึงดูดคนอื่นเข้ามาเองเลย โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรเลยครับ มันเป็นความสุขที่มันเต็มในตัวเองอยู่แล้ว
อ่าเข้าใจแล้วค่ะ คือเสน่ห์ของคนที่มีชีวิตชีวา มีความหมายในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่คนที่แบบรอความสุขจากข้างนอก ทีนี้ข้อ 4 อันนี้น่าสนใจมาก กล้าที่จะเปราะบาง เอ๊ะมันขัดขัดกับที่ว่าเราต้องดูดีดูเก่งตลอดเวลาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อาจจะฟังดูขัดขัดกัน แต่การที่เรากล้ายอมรับความผิดพลาด หรือเปิดเผยด้านที่เราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบบ้างเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราดูเป็นมนุษย์จริง ๆ นะครับ เข้าถึงง่าย ไม่ใช่หุ่นยนต์ perfect ที่แบบบางทีมันสร้างกำแพง
อืม จริงค่ะ
ทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ การกล้าบอกว่า เออ เรื่องนี้ฉันไม่รู้ หรือฉันก็เคยพลาดเหมือนกัน มันเหมือนส่งสัญญาณว่า เออ เราไม่จำเป็นต้อง perfect นี่นา ถึงจะได้รับความรักหรือการยอมรับ
ค่ะ
มันสร้างความเชื่อมโยงในระดับที่ลึกขึ้นนะ เพราะอีกฝ่ายก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเหมือนกัน
ทำให้กำแพงมันลดลง รู้สึกเชื่อมถึงกันง่ายขึ้น
สุดท้ายค่ะข้อ 5 การเคารพตัวเอง อันนี้สำคัญยังไงคะกับการสร้างเสน่ห์
สำคัญมากครับ อันนี้คือรากฐานเลย การเคารพตัวเองคือการรู้คุณค่าในตัวเอง มีขอบเขตชัดเจน
ครับ
ไม่วิ่งไล่ตามความรัก หรือยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครมายอมรับมาพอใจ
อืม
คนที่เคารพตัวเองจะยืนหยัดในจุดยืนตัวเองได้มั่นคง ไม่ค่อยหวั่นไหวไปกับคำพูดหรือการกระทำคนอื่นง่าย
ค่ะ ความมั่นคงจากข้างในนี่แหละครับ คือแรงดึงดูดที่ทรงพลังจริง ๆ มันสื่อออกไปว่า ฉันมีค่าในตัวเองนะ ไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอกเพื่อมาพิสูจน์
ๆ ฟังดูแล้วทั้ง 5 ข้อนี้มันไม่ใช่เทคนิคผิวเผินเลยนะคะ แต่เป็นการปรับที่ข้างในตัวเราจริง
ถูกต้องครับ สรุปก็คือว่าเสน่ห์ที่มันแท้จริงแล้วก็ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มาจากหน้าตาหรือเทคนิคเข้าสังคมอะไรเลย
ๆ ค่ะ
แต่มันมาจากคุณสมบัติข้างในจริง ๆ ทั้งความสามารถในการเชื่อมต่อกับคนอื่นอย่างจริงใจ ผ่านรอยยิ้ม การฟัง
อืม
การมีชีวิตชีวาจากสิ่งที่รัก การกล้าที่จะเป็นมนุษย์ และสำคัญสุดคือ การรู้จักและเคารพคุณค่าตัวเอง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันเหมือนการบ่มเพาะคุณภาพจากข้างใน และพลังงานดีๆ ที่ดึงดูดคนอื่น มันก็จะแผ่ออกมาเองเป็นธรรมชาติเลย
น่าคิดนะคะ บางทีการที่เราพยายามมาก ๆ ให้คนอื่นมาชอบ อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป
ครับ อาจจะไม่ใช่
ลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่การเป็นตัวเองให้ดีที่สุด มีความสุขกับชีวิต แล้วก็มอบความเข้าใจให้คนรอบข้างอย่างจริงใจดู ก็น่าจะดีนะคะ
ครับผม
ใครจะรู้เสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดที่เราตามหา อาจจะเริ่มจากตรงนั้นก็ได้ จากพลังงานข้างในที่ทำให้ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ไปนานๆเลย